นี่คือสภาพหน้าบ้านนะครับหลังจากฝนเทลงมาไม่นานนะครับไม่นาน ฝนเทไม่นานนะครับ ก็เล่นเอาซะ น้ำเกือบครึ่งเกือบถึงหัวเข่านะครับ น้ำเขาก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับเพื่อจะลงไปที่ เอ่อ เป็นหนองประจำหมู่บ้านนะครับ เนี่ยลักษณะของน้ำป่านะครับถ้า ดูจากสภาพอย่างนี้แล้วก็พอจะนึกออกนะครับใครที่อยู่กลางหุบเขา แล้วบ้านอยู่ เบื้องล่างของเขาเนี่ยก็บรรยากาศน่าจะประมาณนี้นะครับ น้ำไหลมาแบบเต็มๆเลยนะครับ ที่ ไกลๆนะครับเป็นถนนในหมู่บ้านหนองหินนะครับ เขาก็จะสูงกว่า ตรงนี้นะครับตรงถนนใหญ่เนี่ย ตรงถนนที่จะไป วาปีไปมหาสารคามเนี่ยนะครับเขาจะสูงกว่านะครับก็ มีสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ก็ ตอนนี้ค่อนข้างจะสงบ แต่ฝนยังลงเม็ดอยู่นะครับ